บอดไปกะไอ้บ่เศร้า หนีบ่ได้ดอก สอบเอาเอาเออนี่ โหสอนแล้วนอนเปพับ สอนอนเป บอดก็นอน บ่ได้นอนเป แต่ว่านอนข้างกัน สอนสอนนอนเป บอดนอนนั่น นอนทั้งทั้งหานพระนี่ โอ้ยไปทำงานนำกันนึกเอาละพี่น้องไอ้ยไปตะอุ่นนะโอ้ยไปตะอุ่นตะนะสอดบอด ฮ่าฮ่าโอ้ยนะ
เดิกเดิกดื่นดื่นค่อนสิแจ้ง บอสกับซ้อ ตื่นขึ้นมา นับเงินเจ้าภาพมาจ้าง มาจ่ายเงินค่าจ้าง นับเงินพี่น้องเบิ่งคักคักแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งซอยข้อยแหน่นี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 ่ นี่นี่นี่ ป๊าด มาคือนับเงินค่าสินสอดแท้ โอ้ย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  โอ้ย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  มาคือนับเงินค่าสินสอดแท้ล่ะพี่น้อง ป๊าดเอานับเอาเด้อซ้อเงินเจ้า อิ๊วคือคักคือคัก ฟีลนี้น่ะเหมือนนับเงินค่าสินสอดเลย